ทองม้วนครูสาสวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำเป็นชุดเตาหมุนนะคะ ถอดออกได้หมดเลยนะคะ ทุกชิ้นถอดออกได้ วันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ ในเซ็ตจะมี แม่พิมพ์ตัวครอบมีพนักพิงนะคะ แล้วก็ เตาถ่านแท่งม้วน แล้วก็มีแป้งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนได้ดูกัน หลายคน งงครูสาใส่ยังไงนะ วันนี้อธิบายให้ฟังแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าวิธีการใส่ยังไงนะคะ นี่เตาถ่านมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีหูเตาอยู่หนูดึงออกนะคะ แล้วก็พับหูเตาแบบนี้ นะคะ เวลาใส่ สวมไปเลย นะคะ สวมลงไปเลย นะคะ นี่แล้วก็กด ให้มันแน่น แบบนี้ นะ กดให้มันแน่นลงไป นะคะ ส่วนแม่พิมพ์